ปิดตำนาน 20 ปี ของการศึกษาที่ทำให้คนไข้กว่า 91,000 คนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผู้หญิงกว่า 50 ล้านคนถูกปฏิเสธการรักษาที่อาจช่วยชีวิตได้ พบกับผมนายแพทย์พัสมา และนี่คือมีลูกง่ายกับหมอพัสมา
Live by Dr. Pat. Leading Innovation in Fertility Excellence ปิดตำนาน 23 ปี ฮอร์โมนวัยร้าย
สวัสดีครับ พบกับผมนายแพทย์พัสมาวิจินจัดวิจัยนะครับ หมอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน มีบุตรยากแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับ ก็เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ ตัวของอย.ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า USFDA นะครับเขาก็ได้ ยกเลิก ตัวที่เป็น black box warning ก็คือว่าเป็นแบบคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนวัยทองว่า มันเพราะเดิมเขาจะเตือนว่าฮอร์โมนวัยทองเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม เพิ่มความเสี่ยงของ โรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็เรื่องของ ลิ่มเลือดอุดตันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เขาก็มีการ ยกเลิก ไปเพราะว่าคือท้ายสุดเนี่ยมันมีงานวิจัยที่มันพิสูจน์แล้วว่าไม่ คำพูดเหล่านี้มันไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ทีนี้ ไอ้การที่เขา ขึ้น black box warning เนี่ยมันทำให้คนผู้หญิงกว่า 50 ล้านคนเสียโอกาสที่จะใช้ฮอร์โมนที่ ฮอร์โมนวัยทองเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็รักษาโรค ที่มันเกิดขึ้นจากการที่ขาดฮอร์โมนนะครับ ก็ ทีนี้อันดับแรกเนี่ยมันต้องมาดูก่อนว่าคือถ้าดั้งเดิมยุคสักยุค 60 เนี่ย 60 70 เนี่ยมันก็จะมีงานการศึกษาคือมันเป็นยุคที่มันเพิ่งมีการค้นพบ ฮอร์โมนเนาะแล้วก็มีการเอามาใช้ในการรักษานะก็ มันก็จะมีข้อมูลที่ว่าใน ผู้หญิงวัยทองเนี่ย มันก็จะช่วยลดพวกโรคหัวใจอะไรพวกอย่างนี้ได้เนาะเขาก็เลย ตัว NIH ของอเมริกาเนี่ย National Institute of Health เนี่ยนะครับเขาก็เลยสปอนเซอร์การศึกษานี้ขึ้นมาเนาะชื่อการศึกษาว่า WHI นะหรือว่า Women Health Initiative นะครับก็ซึ่งเป็น paper ที่recruit คนไข้ที่เป็นผู้หญิงอายุตั้งแต่ 50 ถึง 79 ปีเนาะแล้วก็อายุเฉลี่ยเนี่ย 63 แล้วก็ส่วนใหญ่หมดประจำเดือนไปเกิน 10 ปีแล้วนะครับแล้วก็เอามาทำเป็น RCT ก็คือเป็นกลุ่มที่มันจะมี การใช้ยาแล้วก็กลุ่มที่ใช้ placebo นะครับก็เขาก็ต้องแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะฮะคน เข้าร่วมเป็นแสนเลยเพราะฉะนั้นเรียกว่ามีพลังอันมหาศาลนะครับ ก็ เริ่มการศึกษาตั้งแต่ปี 1993 แล้วก็แบ่งเป็น 4 กลุ่มก็คือก็จะมียา 2 ตัวนะคือถ้าเกิดคนผู้หญิงที่ ยังมีมดลูกอยู่ก็จะต้องเป็นเอสโตรเจนบวกกับโปรเจสเตอโรนเพื่อป้องกันมะเร็ง เยื่อบุโพรงมดลูก ส่วนถ้าคนไหนตัด มดลูกไปแล้วเนี่ยก็จะใช้แค่เพียงเอสโตรเจนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้กลุ่มที่เป็นทีนี้ยามันก็เป็นแค่ยาตัวเดียวเนาะคือเอสโตรเจนบวกโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็เป็นตัว conjugated equine estrogen หรือว่า CEE เนาะ 0.625 มิลลิกรัมต่อวัน ร่วมกับ ตัว medroxyprogesterone acetate วันละ 2.5 มิลลิกรัมนะก็คือกินต่อเนื่องไปเลย ส่วนกลุ่มที่เป็นเอสโตรเจนอย่างเดียวที่ตัดมดลูกไปแล้วนั่นก็คือใช้เป็น conjugated equine estrogen วันละ 0.2 0.625 มิลลิกรัมนะครับก็ออกต่อวันเนาะซึ่งปัจจุบันยาตัวนี้ก็คือ ตัว original ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ยาส่วนใหญ่ที่เราให้ใน ฮอร์โมนในคนไข้วัยทองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มันใกล้เคียงธรรมชาติ และตัว conjugated equine estrogen เนี่ยมันจะสกัดมาจากปัสสาวะม้าที่ตั้งครรภ์นะครับ ก็มันก็ไม่ได้เหมือนฮอร์โมนคนซะทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็ เป็น 2 กลุ่มอย่างที่บอกไปแล้วเนาะทีนี้ในกลุ่มที่ให้เอสโตรเจนบวกกับโปรเจสเตอโรนเนี่ย เขาต้องหยุดการศึกษาก่อนกำหนดเพราะเขากะว่าจะศึกษาถึงประมาณสักปี 2000 อะไรอย่างเงี้ยเลยถึงหยุดเนาะแต่ว่าปรากฏว่า ตอนปี 2002 เนี่ยเขาก็ต้องหยุดการศึกษาก่อนเพราะเขาพบว่า ในกลุ่มที่ได้เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนาะอันเนี้ยมีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น มีเรื่องของโรคหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้น มีหลอดเลือดสมองเป็น stroke พวกนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็เรื่องของลิ่มเลือดอุดตันเพิ่มขึ้น ในขณะที่มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคือข้อดีก็คือลดการกระดูกหักแล้วก็เรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ส่วนในกลุ่มที่เป็นได้เอสโตรเจนอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็คือพบว่า มีความเสี่ยงของพวก stroke ลิ่มเลือดที่สมองเนี่ยหลอดเลือดสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ลิ่มเลือดอุดตันเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็คือลดความเสี่ยงของกระดูกหักส่วนความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมกับหัวใจเนี่ยจริงๆไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเรียกว่าโดนโลกลืมไปเลยจริงๆมะเร็งเต้านมเนี่ยลด ความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเต้านมประมาณ 10% ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็พอมันก็เป็นการตีพิมพ์ paper นี้ปุ๊บเนี่ย ก็เรียกว่า ภายในเวลาในสัปดาห์นั้นก็คือสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็คือลงข่าวกันอย่าง คึกคักเลยว่าแบบเนี่ยไอฮอร์โมนทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมีความเสี่ยงอะไรต่างๆแบบ เยอะแยะมากมายจน เรียกว่าการใช้ฮอร์โมนวัยทองเนี่ยลดลงทั่วโลกนะครับจากเดิมประมาณสักคนสัก 20% ก็จะใช้เนาะ กลายเป็นเหลือเพียงไม่ถึง 5% นานเป็นศตวรรษขอโทษนานเป็นทศวรรษเลยนะเป็น10 ปีนะครับก็ แล้วก็เรียกว่าคือไอ้ความรู้หรือการสอนเรื่องของฮอร์โมนวัยทองพวกนี้ก็มีความถดถอยลงไปนะในหลายๆประเทศเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะแบบ say no นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเนื่องจากคืนนี้เราไปพอเราไปวิเคราะห์ดูไอ้ตัวงาน WHI เนี่ยเราพบว่าหนึ่งก็คือ คนไข้ที่เราเอาเข้ามามันไม่ได้เป็นเคสที่เราให้ฮอร์โมนวัยทองจริงๆอ่ะคือปกติอ่ะคนไทยก็อาจจะมีอายุเฉลี่ยที่เข้าวัยทองประมาณสัก50 51 ปีแต่ว่ากลุ่ม อายุเฉลี่ยของคนที่เข้ามาในการศึกษา WHI เนี่ย63 ปีก็คือเป็นเกิน10 ปีอ่ะ จาก อายุที่ควรจะได้รับฮอร์โมน แล้วก็เกิน 10 ปีจาก วันที่มันหมดประจำเดือนไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มที่เราให้ฮอร์โมนเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ก็มันก็เลยมีการศึกษาหลังๆที่ทำเป็น RCT เหมือนกันแต่ว่า คนไข้ก็อาจจะแค่หลักพันนะฮะซึ่งเรียกว่านึกออกไหมหลักพันกับหลักแสนเนี่ยมัน เนี่ยก็แพ้แต่เพียงแต่ว่าเขาก็จะเลือกเคสที่มันเหมาะสมก็คืออายุ ประมาณเนี้ย40 50นะครับแล้วก็เอามาดูอย่างเหมาะสมปรากฏว่าอย่างเช่นตัวการศึกษาของ DOPS เนาะก็คือเป็นตัว Danish Osteoporosis Study นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น RCT เหมือนกันก็คือเป็น ให้ยากับยาหลอก แล้วก็อย่างการศึกษาของ DOPS เขาก็จะดูเรื่องของกระดูกพรุนนะครับแต่ว่าเขาก็ดูเรื่องพวกหลอดเลือดหัวใจอะไรพวกนี้ด้วยเขาก็พบว่า ในกลุ่มที่ได้ฮอร์โมนเนี่ยมีความเสี่ยง ที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยลดลงถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ มันก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว window of opportunity นะครับก็คือว่า คนผู้หญิงเนี่ยถ้าช่วงที่วัยทองเนี่ยถ้าประจำเดือนไม่หมดไม่เกิน 10 ปีเนี่ย นะครับก็ ให้ไปประมาณสัก 10 ปีเนี่ยนะครับก็ จะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ให้วัยทองที่จะให้ฮอร์โมน ถ้าเกิดว่าให้ <coughs> ถ้าหมดประจำเดือนเกิน 10 ปี หรือว่าอายุเกิน 60 ไปแล้วนี่ก็คือไม่ควรให้นะครับ เพราะอะไรก็คือจริงๆก็คือเหมือนกับว่า พอ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะทำให้ โอกาสการเป็นโรคหัวใจอะไรพวกนี้น้อยลงเนื่องจากมันก็ทำให้คอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีเนี่ยหรือ LDL เนี่ย มันไม่สูงนะครับ ตัว HDL หรือคอเลสเตอรอลที่ดีเนี่ยมันก็จะเพิ่มจะสูงนะแล้วก็ ตัวไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะเบาหวานแล้วก็เรื่องของความดันก็โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันขาดฮอร์โมนปุ๊บปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับก็ทำให้ มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องของพวก โรคหลอดเลือดหัวใจ stroke อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้น ทีนี้ พออายุสมมติหมดเข้าประจำเข้าหมดวัยทองไปนานๆเนี่ยตัวเส้นเลือดที่มันเคยดีจากการที่โดนเอสโตรเจนเนี่ยมันไปขุดลอกคูคลองอยู่ตลอดเวลาเนาะมันก็จะเริ่มมีตัว plaque ตัวไอ้พวกเขาเรียกเป็น atherosclerosis ที่มันเกิดจากตัวคอเลสเตอรอลพวกนี้ไปเกาะนะแล้วทีนี้พอคนที่สมมติ 60 กว่าเหมือนอย่างใน WHI study เนี่ยพอได้ ฮอร์โมนไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็คือเอสโตรเจนมันก็จะไปกระตุ้นให้มันจะมีเอนไซม์หลาย ๆ อย่างแล้วอย่างเช่น ตัว matrix metalloproteinase 2อะไรเงี้ยที่มันจะไปทำให้ ไปคอยกัดกินทำลายไอ้ตัว plaque ให้มันไม่เกาะนะ มันก็ทำงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัว nitric oxide synthase ที่มันสร้างไนตริกออกไซด์ในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดมันขยายไม่ตีบเนี่ยนะก็เพิ่มขึ้น เกิดอะไรขึ้นก็คือมันก็ทำให้ไอ้ตัว plaque ที่มันเกาะอยู่มันแตก ถูกไหมครับก็เลยทำให้คนไข้กลุ่มเหล่านี้เป็น โรคไม่อาจจะจากที่ไม่เคยเป็นเนี่ยก็เป็นทันทีเนาะเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นทันที เป็นพวกหลอดเลือดสมองเป็น stroke เพิ่มขึ้นทันทีนะฮะมันก็คือเรียกว่ามันเป็นการศึกษาที่เราเลือกคนไข้เข้ามาศึกษาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรื่องมะเร็งเต้านมเนาะเราต้องมาเคลียร์กันนิดนึง ข้อที่1คนไข้ที่อายุเพิ่มขึ้นเนี่ยผู้หญิงอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยคุณจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นตามอายุอยู่แล้ว จนกว่าจะอายุนู่นเนี่ย80นะฮะไปดูได้เลยอัตราการเกิดมะเร็งเต้านมนี้ ตามอายุไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะครับ ทีนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ฮอร์โมนก็ตามนะครับมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้เนี่ยคือไอ้ตัวที่เขาตีพิมพ์ใน paper อ่ะคือปกติวิจัยเราใช้คำว่าเป็น relative risk ใช่ไหม คือเป็นความเสี่ยงสัมพัทธ์ สัมพัทธ์ยังไงก็คืออย่างเช่นสมมติ สัมพัทธ์ยังไงก็คืออย่างเช่นสมมติกลุ่มที่ได้ยา มีเป็นมะเร็งเต้านม16 คนในหมื่นคน เทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกเนี่ยอาจจะมีเป็นมะเร็งเต้านมสัก12 คนในหมื่นคน ถูกไหมวะไม่ถูกเอาใหม่สมมติไอ้กลุ่มที่ได้ยาหลอกสมมติเป็นอาจจะมีที่เป็นมะเร็งเต้านมประมาณ8 คนในหมื่นคนอย่างเงี้ยถ้าคำนวณเป็นความเสี่ยงสัมพัทธ์ก็คือ ก็จะมี เท่ากับเป็น คนที่ได้มะเร็งขอโทษคนที่ได้ฮอร์โมนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่ม2 เท่า2 เท่าปุ๊บมันฟังดูน่ากลัวถูกปะแต่ว่าพอมาดูจริงๆจำนวนเคสที่มันเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเขาเรียกว่าเป็น absolute risk เนี่ยมันเพิ่มแค่เพียง8 คนใน 10,000 คนเท่านั้นเองใช่ไหมซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆก็คือนิดเดียวน้อยมากไม่ถึง 1% เลยนะฮะเนี่ยอันเนี้ย ทำให้พอเวลาเราใช้ การสถิติบางอย่างมาบรรยายแล้วมันทำให้ mislead ไปเนาะแล้วทีนี้พอตามอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ คนเข้าใจผิดอะนะฮะมันก็อะไรไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ นะมีสองข้อนะที่พูดไปก็คือหนึ่งคืออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ไอ้เรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเต้านมก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของตัวโปรเจสเตอโรนที่มันใช้มากกว่าเอสโตรเจนนะครับคือไอ้ตัวที่เราใช้มันก็เป็น ใน WHI เนี่ยคือเป็น MPA ซึ่งไม่ค่อยใช้แล้วนะปัจจุบันแล้วก็ มีที่ใช้น้อยลง ส่วน ฮอร์โมนที่มันเป็นโปรเจสเตอโรนที่มันเป็นใกล้เคียงธรรมชาติที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามันไม่ได้ทำให้มะเร็งเต้านมมันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกลัว ว่ากินฮอร์โมนแล้วจะเป็นมะเร็งเต้านมกันสักทีนะเพราะว่ามันพบว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเรื่องของ ฮอร์โมนเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องของอายุแล้วก็เวลาที่หมดประจำเดือนแล้วก็คืออายุน้อยกว่า60แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยหมดยังไม่ถึง10ปีเนี่ยก็คือการที่เราได้รับฮอร์โมน วัยทองเนี่ยได้ประโยชน์นะครับทั้งเรื่องสุขภาพต่างๆทั้งหลอดเลือดหัวใจเรื่องของกระดูกพรุนอะไรพวกนี้ก็รักษาอาการวัยทองด้วยนะครับ นะซึ่งทั้งหมดก็คือมีผลดีต่อสุขภาพมันเองเนาะลดการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดลดภาวะสมองเสื่อมลดอัลไซเมอร์ลดความเสี่ยงกระดูกหักในที่เราใช้เวลาเหมาะสมเพราะฉะนั้น ตัว USFDA เนี่ยเขาก็เลยยกเลิกไอ้ black box warning ไป แล้วก็เดิมเขาก็จะใช้คำว่าใช้ lowest effective dose for the shortest time คือใช้โดสน้อยที่สุดให้เวลาสั้นที่สุด ซึ่งอันนี้เขาก็ยกเลิกไปแล้วเหมือนกัน คือโดสมันก็ต้องตามความเหมาะสมของคนไข้แต่ละคนอาจจะได้โดสที่ไม่ได้เท่ากัน แล้วก็ระยะเวลาก็คือใช้ได้จนตราบที่คุณยังมีข้อบ่งชี้อยู่อ่ะถ้าหมดแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการที่เราต้องมีการถกเรียกว่ามีการตัดสินใจร่วมกันกับคุณหมอที่เขาดูแลอยู่นะครับ อย่างเช่น สมมุติให้มีแค่อาการช่องคลอดฝ่อลีบแสบ ตรงช่องคลอดก็อาจจะใช้แค่เป็น เอสโตรเจนทางช่องคลอดก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางกรณีก็เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนมันก็จะมีช่องทางการใช้ได้หลายหลายหลายรูปแบบนั่นเองเนาะก็มีทั้งกิน มีทั้งเป็นแผ่นแปะนะครับ ก็แล้วก็เป็นทาเฉพาะที่ที่ช่องคลอดแล้วพวกนี้ก็คือก็ต้องปรึกษาแพทย์หมอเขาก็จะปรับให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสรุปบทเรียนของเราเนาะ23 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คาดว่ามีคนที่เสียชีวิต ก่อนวัยอันควรจากไอ้พวกโรคที่มันเป็นโรคที่ตามมาจากที่ วัยทองเนี่ย เกือบแสนรายนะฮะ ก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกัน แล้วก็เรียกว่าคนอีกหลายล้านคนเลยที่จะได้ประโยชน์จากฮอร์โมนเนาะแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ไปนะ แล้วก็บางทีไอ้ ข่าวไม่ดีอ่ะเราก็จะรับรู้เร็วเนาะแต่เพียงแต่ว่า พอไอ้เรื่องที่มันพอเขาแก้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยสนใจแล้วเนาะคือแล้วหรือว่ากว่าจะทำสร้างความเข้าใจใหม่ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนในสังคมก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานเลย หมอว่า ก็เป็นอุทาหรณ์สอนเราได้อย่างดีนะครับ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างจบแล้ว ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะหมอฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ในช่องทางโซเชียลมีเดียของหมอด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้ไปแล้วถ้าไว้คราวหน้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกก็หมอจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย
Leading Innovation Fertility Excellence Life by Dr. Pat. Leading Innovation in Fertility Excellence.